สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ทุกคนทุกท่านนะผมก็กลับมาอัปเดตข่าวสารนะครับสำคัญเช่นเคยนะครับก็ หลังจากคลิปที่แล้วเราพูดถึง Bitcoin ที่ All Time High ไปนะครับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบสี่ Bitcoin ก็ All Time High ไปอีกแล้วครับไปที่ หนึ่งแสนสอง หนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับโอ้ก่อนที่จะไปตรงนั้นครับ เอามาอัปเดตข่าวสารหุ้นรายตัวก่อนสักนิดนึงนะครับผมก็สัปดาห์นี้หรือว่าวันที่ผ่านมานะครับมีข่าวใหญ่ที่น่าจับตานะครับจากทั้งยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีสายชิปอย่าง Nvidia ลูกพี่ของเราครับไปจนถึงความเคลื่อนไหวนะครับของ Microsoft Apple และก็ Amazon ครับที่แข่งขันการสร้างสถิติใหม่ในตลาดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่อ่อนไหวนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนโดยมีลูกพี่ของผมนะครับหรือว่าของนักลงทุนหลายๆคนครับเจนเซ่นหวง ซี อี โอ ของ Nvidia นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของความกังวลในรอบนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับลูกพี่ของเรานะครับก็มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังสักนิดนึง วุฒิสภาสมาชิกนะครับของสหรัฐนะครับเตือนเจนเซ่นหวงนะครับเรื่องการเดินทางไปยังจีนนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ครับสำนักข่าวซิกิโอฟ้ารายงานว่าวุฒิสมาชิกสหรัฐสองคนนะครับ ได้เตือนนะครับออกจดหมายเตือนถึงเจนเซ่นหวง ซี อี โอ ของ Nvidia นะครับเพื่อเตือนถึงความเสี่ยงของการเดินทางไปยังประเทศจีนในสัปดาห์หน้า พวกเขาแสดงถึงความกังวลว่าการเดินทางครั้งนี้นะฮะอาจบ่อนทำลายมาตรการการควบคุมการส่งออกของสหรัฐและอาจไปให้ความชอบธรรมแก่บริษัทจีน ที่มีความร่วมมือกับกองทัพหรือหน่วยงานข่าวกรองของรัฐบาลจีนนั่นเองนะครับ โดยในจดหมายครับเขาระบุว่าเรากังวลว่าการเดินทางของคุณไปยังประเทศจีนหรือว่า พี อาร์ ซี นะครับอาจเป็นการให้ความชอบธรรมแก่บริษัทที่ร่วมมือ อย่างใกล้ชิดกับกองทัพจีนนะครับหรือเกี่ยวข้องกับการหารือเกี่ยวกับช่องโหว่ในมาตรการการส่งออกควบคุมไปยังสหรัฐนะครับของสหรัฐนะครับ เราหวังว่าคุณจะจะเห็นด้วยว่ามันจะเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่งนะครับหาก ซี อี โอ ชาวอเมริกันครับไปพบกับบริษัทที่ละเมิดกฎหมายของสหรัฐและก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีนะครับทางการทหารที่บ่อนนะครับอาจจะบ่อนทำลายความมั่นคงของชาตินั่นเองนะครับ การเตือนครั้งนี้ครับมี มีขึ้นนะครับหลังจาก Bloomberg News เขารายงานว่าเจสันหวงมีกำหนดจะเดินทางไปกรุงปักกิ่งนะครับเพื่อพบกับเจ้าที่ระดับสูงของจีน รวมถึงรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของจีนด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้ครับสะท้อน ให้เห็นว่าแม้ Nvidia จะเป็นผู้นำของโลกชิปเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะชิป เอ ไอ แต่บริษัทก็ยังตกอยู่ในท่ามกลางความ แรงกดดันจากรัฐภูมิรัฐศาสตร์อย่างรุนแรงนะครับในเชิงการลงทุนครับการเดินทางครั้งนี้อาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนบางกลุ่มนะครับโดยเฉพาะหากมีผลต่อความสัมพันธ์เชิงลึกกับตลาดจีนนะฮะซึ่งเป็นตลาดสำคัญสำหรับฮาร์ดแวร์และระบบคลาวด์นั่นเองนะครับผมอืม ชวนเพื่อนๆคิดต่อกันสักนิดนึงครับ ถ้า Nvidia นะฮะยังคงขยายไปยังจีนต่อไปนะครับ ภายใต้แรงกดดันจากสหรัฐแบบนี้ครับนักลงทุนควรประเมินความเสี่ยงไว้อย่างไรก็ คิดต่อกันสักนิดนึงนะครับผมนี่คือ Nvidia ของเรา ไปกันต่อข่าวที่สองครับ Microsoft ครับยังคงเป็นผู้นำตลาดในการดึงดูดการลงทุนปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ครับเชิงกำเนิดหรือว่า Gen เอ ไอ นั่นเองนะครับ ถัดมาคือความเคลื่อนไหวของอ่าที่ยั่งยืนนะครับและก็ยืนยันอีกครั้งสำหรับ Microsoft นะครับยังคงครองตำแหน่งผู้นำวงการด้านการแข่งขัน เอ ไอ นะครับผมเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ Morgan Stanley นะฮะได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของเหล่าหัวหน้าจากฝ่ายสารสน สารสนเทศนะครับหรือ ซี ไอ โอ นะครับ โดยพบว่า Microsoft ครับยังคงเป็นผู้ให้บริการซอฟต์แวร์อันดับหนึ่งที่ ซี ไอ โอ นะครับเลือกใช้สำหรับโครงการด้านปัญญาประดิษฐ์เชิงกำเนิดนะครับหรือ Generative เอ ไอ นั่นเองนะครับ ในไตรมาสที่สองครับของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับบรรดา ซี ไอ โอ ครับคาดว่างบประมาณด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและก็ซอฟต์แวร์จะเติบโตขึ้นโดยเฉลี่ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน แม้ตัวเลขนี้ครับจะชะลอลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสแรกนะแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ ข้อมูลที่ชี้ว่า Microsoft ครับยังคงเป็นผู้เป็นบริษัทที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในด้าน Gen เอ ไอ นะครับ Microsoft ครับสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำในด้านการจัดสรรงบประมาณแกนหลักนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Gen เอ ไอ อย่างมั่นคง คำกล่าวจากทีมวิเคราะห์ของ Morgan Stanley นำโดย Chris White นะครับโดย ไอ ซี โอ นะครับคาดว่าการใช้จ่ายนะครับ ในซอฟต์แวร์ของ Microsoft จะเติบโต หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับซึ่งแม้จะลดลงเล็กน้อยจาก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสำรวจ ไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็ยังคงเป็นตัวเลขที่สูงนะครับในบรรดาผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับ อีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจก็คือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ซี ไอ โอ นะครับก็คาดว่าจะเพิ่มการใช้จ่ายสุทธิในเครื่องมือของ Microsoft นะครับแล้วก็ยังที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของผู้ตอบ แบบสอบถามระบุว่า จะเพิ่มนะครับการให้นะครับ ใช้จ่ายใน Microsoft Azure เนี่ยเพิ่มภายใน สิบสอง ปีข้างหน้านะครับเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับของผู้ตอบแบบสอบถามครับคาดว่าจะใช้เครื่องมือ เอ ไอ ของ Microsoft ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในภายในปีหน้าครับซึ่งถือเป็นระดับการใช้งานที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการเพิ่มคำถามนี้ในแบบสอบสวน เมื่อ สอง ปีก่อนนั่นเองนะครับ มุมมองก็คือเอ่อเรื่องนี้ครับสะท้อนภาพใหญ่นะครับการแข่งขันในยุคหลัง ChatGPT อย่างแท้จริงเพราะใครที่กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ ก็จะได้ส่วนแบ่งนะครับงบประมาณของโลก เอ ไอ ไปทันทีนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับ Microsoft ก็กลายเป็นรากฐานขององค์กรต่างๆที่กำลังปรับตัวเข้าสู่โลกแห่งปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ครับโดยใช้ทั้ง Microsoft นะครับ สามหกห้า นะครับ พวกนี้ครับ Azure OpenAI ครับ Service นะครับพวกนี้แล้วก็การเชื่อมโยงกับโมเดลภายนอกเช่น OpenAI ครับถ้ามองในเชิงกลยุทธ์นะครับนักลงทุนก็อาจที่จะติดตามบริษัท เอส เอ เอ เอส นะครับหรือบริษัท Cloud รายอื่นนะครับที่ อาจจะต้องพิจารณาว่างบประมาณในอนาคตจะไหลเข้าฝั่ง Microsoft มากน้อยแค่ไหนเพราะบริษัทไหนที่ไม่ได้อยู่ในกระแส Gen เอ ไอ ครับอาจไม่ได้เติบโตเร็วเท่าที่เคยเป็นมาในอดีตนั่นเอง นะครับผม Microsoft ของเรา ไปกันต่อครับข่าวที่สามครับ Apple นะครับเร่งคว้าสิทธิ์สตรีมมิ่ง เอฟ วัน ในสหรัฐนะครับแซงหน้าอ่า อี เอส พี เอ็น นะครับของ Disney ไปเรียบร้อยนะครับก็เมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับจาก รายงานจาก สำนักข่าว The Business นะครับก็ เปิดเผยว่า Apple เนี่ยครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสุดท้ายเพื่อคว้าสิทธิ์การสตรีมการแข่งขันรถ Formula วัน นะครับหรือ เอฟ วัน ในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป นะครับสิ่งที่ทำให้ข่าวนี้สะเทือนวงการครับคือ Apple ครับได้ยื่นข้อเสนอที่สูงถึงอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีซึ่งมากกว่าที่เอ่อ อี เอส พี เอ็น นะครับในเครือของ Disney นะครับเคยจ่ายอยู่ราวแปดสิบห้าล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับซึ่ง เกือบเท่าตัวเลยนะครับผม รายงานระบุว่า อี เอส พี เอ็น เนี่ยไม่น่าจะสามารถสู้ราคาในระดับนี้ได้นะครับและก็หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้ายครับ Apple ก็จะมีแนวโน้มสูงที่จะคว้าสิทธิ์การถ่ายทอด เอฟ วัน ในสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนั่นเองนะครับปัจจุบันครับ Apple ถือสิทธิ์ถ่าย ถ่ายทอดสดนะครับบางเกมของ Major League Baseball นะครับแล้วก็การแข่งขันทั้งหมดของ Major League Soccer นะครับดังนั้นดีล เอฟ วัน ก็ จะกลายเป็นข้อตกลงสตรีมกีฬารายใหญ่อันดับสามของบริษัทนะครับซึ่งตอกย้ำชัดเจนว่า Apple กำลังรุกตลาดกีฬาบวกสตรีมมิ่งอย่างที่แท้จริงนะครับ เอ่อมาดูมุมมองสักนิดหนึ่งครับ การวิเคราะห์สักนิดหนึ่งก็คือการแย่งสิทธินะครับ สตรีมมิ่งกีฬาในยุคนี้ครับไม่ใช่แค่เรื่องความบันเทิงอีกต่อไป แต่มันคือการวางรากฐานของแพลตฟอร์มในชีวิตประจำวันนะครับ ที่จะเป็นจุดแข็งในการเก็บข้อมูลผู้ใช้ ขายโฆษณา แล้วก็เชื่อมโยงบริการอื่นในระบบนิเวศของบริษัทนะครับ มาลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้า เอฟ วัน กลายเป็นรายการสตรีมมิ่งเฉพาะใน Apple ที วี Plus นะครับ ก็นั่นหมายความว่าใครที่จะใครที่ชอบดู เอฟ วัน นะครับ ก็อาจจะต้องมาสมัครแพ็กเกจเพิ่มนะครับ เพื่อซื้ออุปกรณ์ของ Apple หรือว่าเปลี่ยนแพลตฟอร์มไปเลยนะครับ สิ่งนี้ครับไม่เพียงท้าทายดิสนีย์ในฐานะเจ้าของ อี เอส พี เอ็น นะครับ แต่ยังเปิดศึกทางอ้อมกับ Netflix นะครับ Amazon Prime Video นะครับ แต่ที่ต่างก็เริ่มขยับเข้ามาในตลาดสตรีมกีฬาสดเช่นกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าในตลาดโลกของ เอฟ วัน เนี่ยคือกีฬาในฐานะแฟนระดับโลก global ขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะในยุโรปและก็เอเชีย นี่อาจเป็นหมากรุกนะฮะที่ Apple ใช้กีฬาระดับโลกมาเปิดประตูสู่การสตรีมมิ่งระดับโลกได้แบบเงียบๆนั่นเองนะครับ ก็ถ้าถือถ้าดิสนีย์เสียสิทธิ์ เอฟ วัน ครับให้ Apple จริงๆนะฮะนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการถอยในการตลาดสดนะครับ หรือดิสนีย์จะมีไม้เด็ดอะไรตอบกลับมาก็รอติดตามดูครับ ผู้ถือหุ้นดิสนีย์นะครับ โอเค ต่อไปสักนิดนึงนะครับ Amazon ครับ อืม Amazon เขาเปิดเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ประจำปีนะครับ Amazon Prime Day นะครับ สองพันยี่สิบห้า ทำยอดขายนะครับ จ่ายนะครับ ใช้จ่ายออนไลน์พุ่งบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น เป็นงาน Prime Day ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมครับ Amazon ครับประกาศอย่างเป็นทางการว่างาน Prime Day ปีนี้คือ Prime Day ที่ใหญ่ที่สุดในบริษัทของบริษัทนะครับ โดยเฉพาะการลดราคานี้นะครับคือจัดขึ้นระหว่าง แปดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ขยายเวลาเป็น เก้าสิบหก ชั่วโมงเต็มหรือ สี่ วันนะครับ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ Amazon ครับยืด Prime Day ให้ยาวขนาดนี้จากเดิมที่มีเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าผู้บริโภคในสหรัฐครับใช้จ่ายรวมกันมากถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง Prime Day สองพันยี่สิบห้า ครับ เพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สูงกว่าของที่เอ่อ Adobe นะครับ เคยคาดการไว้ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม Adobe ครับเขารายงานว่าตัวเลขนี้ครับอาจ อ่า อิงจากการเข้าชมเว็บไซต์นะครับค้าปลีกมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านครั้งนะครับ ควบคุมสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านรายการ แล้วก็หลากหลายถึง สิบแปด หมวดหมู่นั่นเองนะครับ ผู้บริโภคครับ พฤติกรรมผู้บริโภคครับ เปลี่ยนไปยัง ไงนะ ในงาน Prime Day ปีนี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ อ่า ช่องทางมือถือหรือหรือว่าโมบายนะครับ กลายเป็นช่องทางหลักของการซื้อขายนะครับ คิดเป็นยอดขายนะครับ ถึง สิบสองจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ผู้บริโภคจำนวนมากครับอัปเดตตัวเองไปสู่สินค้าราคาแพงขึ้น เช่นอิเล็กทรอนิกส์ครับสัดส่วนราคาราคาแพงขึ้นครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สินค้าใช้ไฟฟ้านะครับก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์กีฬาครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฟอร์นิเจอร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของใช้ส่วนตัวครับเสื้อผ้าของเล่นแล้วก็การอ่าก็โตเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังพบว่าผู้บริโภคนะครับเริ่มใช้ของ อ่าเตรียมตัวเปิดเทอมนะครับเร็วกว่าปกติ โดยอาศัยดีลจาก Prime Day ครับเป็นจังหวะในการเหมาะสมในการวางแผนการค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับ การแข่งขันนะครับในวงการการค้าปลีกออนไลน์ที่เข้มข้นนะครับไม่ใช่แค่ Amazon ครับที่จัดแคมเปญเท่านั้นครับคู่แข่งอย่าง Walmart นะครับ Target Best Buy หรือว่า Kohl's นะครับก็จัดแคมเปญลดราคาพร้อมกัน เรียกได้ว่าศึกชิงผู้บริโภคกลางหน้าจอมือถือแบบเต็มรูปแบบนะครับ เจ พี Morgan ครับยังคงมองว่าความสำเร็จในปีนี้ครับอาจนำไปสู่ การขึ้นค่าสมาชิก Prime Day เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งจะเป็นการขึ้นราคาตามวัฏจักรที่เคยเกิดขึ้นทุกๆ สี่ ปีนะครับแล้วก็บริษัทก็คาดว่าจะไม่มีผลกระทบต่อจำนวนผู้สมัครใหม่หรือว่ายกเลิกสมาชิกมากนักนั่นเองนะครับ มาดูมุมมองกันบ้างครับสิ่งที่ Prime Day ปีนี้สะท้อนก็คือพลังงานของ พลังของผู้พฤติกรรมนะครับแบบแบบไปเป็นแบบแพลตฟอร์มนะครับ ผู้บริโภคครับไม่ได้แค่ เข้ามาซื้อของลดราคาครับแต่มันซื้อของราคาแพงขึ้น ซื้อเร็วขึ้นแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมตามแพลตฟอร์มที่ตัวเองเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเอ่อเมื่อ Amazon ครับใช้ Prime Day ไม่เพียงเพื่อขายของนะครับแต่เพื่อทดสอบระบบโลจิสติกส์ครับการคาดการณ์ความต้องการนะครับแล้วก็แม้แต่กำหนดพฤติกรรมการช็อปประจำปีของโลกนะครับ คู่แข่งในตลาดไม่ว่าจะเป็น Walmart Costco หรือว่าหรือว่าแม้แต่ Netflix นะครับในอนาคตก็คงต้องคิดใหม่ครับทำใหม่ว่าจะสร้างวันแห่งพลังซื้อแบบนี้ของตัวเองได้หรือไม่นั่นเองนะครับคำถามคือถ้า Amazon ครับขึ้นราคาสมาชิกผ่านในปีหน้านะครับเราควรมองว่าปีนี้เป็นสัญญาณของความเชื่อมั่นเชิงกลยุทธ์หรือแรงกดดันจากต้นทุนกันแน่นะครับ โอเคครับก็ อัปเดตข่าวสารนะครับประมาณนี้นะครับก็ไปดู Bitcoin กันสักนิดนึง นะครับ ที่พูดถึงกันมานานตั้งแต่ต้นคลิปนะครับไปดู Bitcoin กันสักนิดนึงครับ โอเคครับ Bitcoin นะครับที่บอกว่ามันแตะหนึ่งล้านสองเออหนึ่งแสนสองหมื่นเหรียญนะครับนั่นเป็นของดอลลาร์นะครับมาดูนะครับผมไม่ถือ ยู เอส นะผมถือไทยบาทครับ บี ที ซี ไทยบาทนั่นเองนะครับก็ แน่นอนครับที่บอกว่าถือมาเยอะเพราะว่าเข้าบายมาเยอะมากๆนะครับ สำหรับ trend line หลักตรงนี้ครับ ปัจจุบันครับ all time high ไปที่ หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งเก้าเจ็ดหกสิโอ้โห อะไร สามเก้าเจ็ดหก ครับ ขออภัยด้วย สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ครับ อือหือ บี ที ซี all time high นะครับ สาม วันแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้าเล่นนะครับ ถ้าใครที่จะเล่น บี ที ซี นะครับ ขออนุญาตนะครับ บอกแนวรับสักนิดนึง ตรงนี้ครับ อี เอ็ม เอ นะครับ ที่ประมาณสามล้านสามนะครับสามล้านสามนะครับ มาสามล้านนะครับ มา สองล้านหกนะครับ นี่คือเล่นเอ่อ time frame day นะครับ คือ Bitcoin เนี่ยมันสวิงเยอะใช่ไหม เราต้องเล่น day นะครับ อย่าไปเล่น time frame เล็กนะครับ นี่ครับ ได้มาบริเวณนี้ครับ แล้วก็ยังได้มาตรงนี้อีกด้วยนะครับหนึ่งล้านสามเอ่อตามที่สุดผมจะได้ราคาที่หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่บาทนะครับ นี่คือผมเข้า บี ที ซี จังหวะนั้นพอดีนะครับ คือกลุ่มก้อนนี้คือผม buy มาย้ำๆนะครับ เป็นการ sideway นะครับ เป็นการ sideway ออกข้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ downtrend หรือว่าเทรนขาลงอย่างชัดเจน จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ตี downtrend นะครับ อ่ามันเป็น sideway นะครับ แล้วก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นในเทรนหลักตรงนี้นะครับ กรอบใหญ่ๆจุดปลายตรงนี้ แล้วก็ถ้ามองนะครับมองออกก็คือจะเป็นจุด sideway นะครับ ในแนวนอนตรงนี้คือราคาจะจาก สองหก นะครับสองล้านหกถึงอ่าหนึ่งล้านเจ็ดเนี่ยคือผมจะเข้า buy ทุกๆวันนะครับสำหรับได้ต่ำที่สุดก็คือล้านแปดมานะครับ ปัจจุบันนะครับทะลุขึ้นไปนะครับทะลุขึ้นไปในกรอบ sideway แต่ว่าไม่ไม่ได้อ่าไม่ได้หลุดเทรนขาขึ้นนะ เพราะว่าเทรนใหญ่หรือว่า trend week เนี่ยคือเขาเป็นขาขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ เกิดการ halving นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนักลงทุนมือใหม่ที่สนใจหรือว่าเริ่มสนใจใน Bitcoin ครับ ขยับขึ้นมานะครับ ให้มองเทรนใหญ่เป็นหลักนะครับเทรนขาขึ้นตรงนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้เป็นขออนุญาตเปลี่ยนสีนะครับ จะได้มองชัดๆนะครับ ไม่ชัดอีก อ่า โอเคครับ มีการตัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะสองล้านหก สองล้านหก สามล้านหกแสนเก้าหมื่นครับ มีการ break all time high ขึ้นมาครับ แล้วก็ halving ไปที่ชน trend line เดิมนะครับ เป๊ะมากครับ เป๊ะเวอร์นะครับ ที่สามล้านหกแสนสี่หมื่นสามเอ่อสามพันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครทราบได้นะครับผม อ่าแต่ว่าเทรนหลักเขาเนี่ยยังเป็นแบบนี้นะครับ wave ผมเนี่ยผมทำ A B C D ไว้ใช่ไหมนะครับก็เด้งขึ้นมาชนแล้วไม่ผ่านมีการย่อลงไปนะครับย่อลงไปชนอ่าสองล้านหกนะครับมีการ buy ขึ้นมานิดนึงนะครับไม้นี้นะครับแล้วก็ ขึ้นมาชนไม่ถึงนะครับอาจจะไม่ถึงแล้วก็มีการย่อลงไป test ที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ test ปุ๊บนะครับมีการเข้าเก็บนะครับจาก รายใหญ่หรือว่ากองทุน อี ที เอฟ อย่างเช่น BlackRock หรือว่าธนาคารรายใหญ่นะครับก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ ปัจจุบันครับทะลุสามล้านเจ็ดไปแล้วนะครับไปที่สามล้านเก้านะครับก็ wave นี้ก็ถือว่าแผนผมก็สำเร็จไปเรียบร้อยนะครับในการมอง เทรนด์ บี ที ซี หรือว่า Bitcoin สำเร็จไปเรียบร้อยครับ wave นี้ โอเคครับก็ผมร่างไว้ตั้งนานแล้วนะฮะตั้งแต่ก่อนที่จะเกิด เกิดตัวขึ้นมา test นะฮะ ต่อไปไม่มีใครทราบได้ว่าพี่แกจะไปถึงไหนครับแต่ว่าอนาคตนะครับ ผมมองไปถึงที่สี่ล้านนะครับ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับ บี ที หนึ่ง บี ที ซี นะครับผมมองไปถึงตรงนั้น นะครับมีเทคนิคหลายอย่างนะครับแต่ว่า ขอไม่เจาะลึกนะครับเพราะว่าเราเป็นนักลงทุนที่ระยะยาวนะครับหุ้นรายตัวแต่ใน ข้อมูลส่วนตัวผมเนี่ยหรือว่า ความรู้ส่วนตัวนะครับเฉพาะส่วนตัวผมนะผมรู้แล้วก็เข้าใจ บี ที ซี มากกว่าหุ้นรายตัวเพราะว่าผมเริ่มลงทุนจาก Bitcoin มาก่อนนั่นเองนะครับ ก็บายมาเยอะมากๆครับสะสมมาเยอะมากๆนะครับตั้งแต่นู่นแล้วครับ เนี่ย เยอะมากนะครับก็เอาทำไฮไปแล้วครับปล่อยมันไหลไปครับ ไหลขึ้นฟ้าไปเลยนะครับมองไปที่ห้าล้านบาทต่อ บี ที ซี ครับ ถ้าใครจะรับก็เหมือนเดิมครับแนวรับนะครับ ขอแค่ชน trend line ตรงนี้ครับมีการ buy ไปได้นะครับ โอเคนะฮะไปอัปเดตสักนิดนึงสำหรับ เกิดอะไรขึ้นสำหรับ all time high นะครับ แบบหนึ่งนะครับก็ บิตคอยครับทะลุนะครับเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมครับทะลุหนึ่งล้านเอ่อหนึ่งแสน สองหมื่นเหรียญดอลลาร์เป็นครั้งแรกนะครับไปหนึ่งล้านอะไรล่ะหนึ่งล้าน บิตคอยครับพุ่งทะลุระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับเป็นครั้งแรกในวันจันทร์นะครับนับเป็นก้าวสำคัญของสกุลเงินดิจิทัลนะครับที่มีมูลค่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับท่ามกลางความคาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับความคืบหน้าด้านกฎระเบียบนะครับและก็ความต้องการจากสถาบันการเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับนี่คือสาระ หรือว่าเหตุผลสำคัญที่ Bitcoin มัน all time high นะครับก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับ Bitcoin ครับซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับที่มีมูลค่ามากที่สุดในตลาดนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับณเวลา ศูนย์จุดสี่ห้า นาฬิกาของวันจันทร์นะครับ ส่วน Ethereum ครับซึ่งเป็นสกุลอันดับสองของโลกนะครับก็เพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ระดับ สามพันสี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ นักลงทุนคาดว่า Bitcoin จะทำ จุดสูงสุดใหม่ในปีนี้ครับเนื่องจากบริษัทต่างๆเพิ่มการเข้าถือครอง Bitcoin ในงบดุลแล้วก็สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาก็ใกล้จะผ่านร่างกฎหมายด้านคริปโตนะครับที่รอมานานนะครับผม โดยสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐครับจะเริ่มพิจารณาร่างกฎหมายชุดหนึ่งในวันจันทร์นี้ครับซึ่งมีเป้าหมายเพื่อนะครับจัดให้มีกรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับการปรับตัวขึ้นครั้งนี้ครับยังได้รับแรงหนุนจากกระแสเงินสดนะครับที่ไหลเข้ากองทุนอย่าง อี ที เอฟ Bitcoin นะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับกองทุน อี ที เอฟ ที่ลงทุนใน Bitcoin ที่มีมูลค่าไหลเข้ามากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งจะช่วย เพิ่มแรงผลักดันให้กับตลาดนั่นเองนะครับ แน่นอนครับการขึ้นครั้งนี้ก็ส่งผลให้ หุ้นที่น่าจับตามองนะครับได้แก่ Morgan ไม่ใช่ Morgan MicroStrategy นะครับ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส ที อาร์ นั่นเองนะครับแน่นอนตัวนี้ถือ Bitcoin เยอะมากๆนะครับผมโอเคครับก็มาอัปเดตให้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับทำไม Bitcoin all time high แล้วก็พูดถึงกัน Bitcoin สักเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ หลุดจาก คอนเซปต์ของช่องเราเพราะว่าช่องเราเป็นช่องลงทุนในหุ้นอเมริกานะครับ โอเคนะครับก็สัปดาห์นี้ครับเราได้เห็นนะครับชัดเจน ว่า ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีของโลกกำลังขยับหมากสำคัญพร้อมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Nvidia ครับที่ ซี อี โอ ต้องเผชิญแรงกดดันจากการเมืองระหว่างประเทศ Microsoft ครับยังคงยึดตำแหน่งผู้นำ Gen เอ ไอ ได้อย่างมั่นคง Apple ครับที่เริ่มบุกคืบสู่ตลาดโลกสตรีมมิ่งของกีฬานะครับด้วยเงินทุนที่พร้อมชนกับ Disney แล้วก็ Amazon ครับที่ไม่ได้แค่ขายของแต่กำลังนิยามพฤติกรรมการช็อปของผู้บริโภคทั้งโลกใหม่อีกครั้งนั่นเองนะครับ ข้อคิดคือในโลกของเทคโนโลยีการและก็การลงทุนครับใครควบคุมแพลตฟอร์มได้คนนั้นเป็นคนควบคุมกระแสเงินสดได้นั่นเองครับเรากำลังเข้าสู่ยุคที่แพลตฟอร์มไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ให้คนเข้ามาใช้แต่คือเอ่อพื้นที่ที่สามารถปลูกนะครับปลูกนิสัยเพื่อบริโภคผู้บริโภคใหม่ได้นั่นเองครับ Prime Day ครับไม่ได้เป็นแค่ เทศกาลการลดราคาครับการเจรจา เอฟ วัน ของ Google ก็ไม่ได้เป็นแค่การเข้าซื้อสิทธิ์กีฬาการลงทุน เอ ไอ ของ Microsoft ก็ไม่ได้เป็นแค่การพัฒนาเทคโนโลยีนะครับแล้วก็การไปที่จีนของเจนเซ่น หวงก็ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือหมากรุกนะครับเชิงกลยุทธ์ที่กำหนดอนาคตของเม็ดเงินมหาศาลในตลาดโลกนั่นเองนะครับ ก่อนจะจากกันครับขอนะครับฝากคำถามสักนิดนึงนะครับว่าถ้าอีกห้าปีข้างหน้าครับ Amazon คือห้างสรรพสินค้าแห่งโลกนะครับ Apple คือเจ้าของสนามกีฬา Microsoft คือสมองขององค์กรนะครับแล้วก็ Nvidia คือเส้นเลือดของระบบ เอ ไอ แล้วคุณอยากให้พอร์ตของคุณอยู่ในจุดไหนบนกระดานเกมนี้ครับ ลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง วัยลงทุนหุ้นอเมริกาของเรานะครับ ที่เราจะมุ่งเน้นนะครับมาเล่าเรื่องหุ้นเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็กลยุทธ์ระดับโลกนะครับ ในภาษาที่นักลงทุนมือใหม่เข้าใจง่ายๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอให้พอร์ตเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ พอร์ตเขียวกระจายกันเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ
ใครก็บอกว่ามันเสี่ยงจะลองทำไปทำไมบอกว่าระวังจะล้มจนหมดใจพ่อแม่เตือนว่าให้ระวังอาจต้องล้มทั้งยืน แต่ฉันมองเห็นทางที่เลือกมันไม่ใช่แค่ฝืน ยอมเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างกลับมาหยุดเที่ยวหยุดเล่นกับเงินเอาไว้ค่อยๆเดินก้าวไปอาจไม่มีใครเข้าใจวันนี้ไม่เป็นไรเพราะชีวิตต้องเสี่ยงหากจะเปลี่ยนให้ดีกว่านี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกลงทุนเพื่อชีวิตที่ไม่ต้องรอใครช่วยดูแลแก่ไปก็ยังยืนไว้ไม่เป็นภาระใครต่อใคร ให้ดอกเบี้ยทบต้นค่อยๆงอกงามมีชีวิตที่หวังมีวันที่แสนสดใส ทุกความเสี่ยงคือรางวัลให้ฉันกล้าลงทุน เรื่องเราห่างหายไปแต่เราไม่เสียใจเพราะฉันใช้เวลาติดตามทุกข่าวสารไปค่ำคืนที่โดดเดี่ยววันนี้สักวันมันต้องคุ้มค่าเพราะไม่ต้องขอเงินใครในวันที่ฉันแก่ไปเริ่มเร็วยิ่งมีโอกาสดีปลูกต้นไม้การลงทุนให้โตขึ้นทุกปีให้ดอกผลทบต้นให้ฉันมีเสรีไม่เป็นภาระใครในวันที่ฉันแก่ลง นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกลงทุนเพื่อชีวิตที่ไม่ต้องรอใครช่วยดูแลแก่ไปก็ยังยืนไว้ไม่เป็นภาระใครต่อใคร ให้ดอกเบี้ยทบต้นค่อยๆงอกงามมีชีวิตที่หวังมีวันที่แสนสดใส ทุกความเสี่ยงคือรางวัลให้ฉันกล้าลงทุน นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่เธอเชื่อมั่นโลกจะรดเล่นเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ให้การลงทุนเป็นความหวังไม่ใช่แค่ความฝัน Apple and Amazon dreams we chase Microsoft and Tesla setting the pace Alphabet, Meta, we aim for high Netflix, A M D, let's touch the sky อาจเหนื่อยน้อยอาจล้มแต่ไม่กลัวสู้สุดหัวใจจนวันนั้นต้องมาถึง ทุกบาททุกสตางค์ที่ลงไป ฉันเชื่อว่ามันต้องมีความหมาย วันข้างหน้าที่ฉันเคยฝันไว้คืออิสรภาพที่ฉันเลือกเอง Starbucks and Coca-Cola feeling alright. Adobe and Pfizer, future looks bright. Visa, MasterCard paving the way. J P Morgan, steady growth every day. นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่กล้าเดินไปจะกี่ล้มกี่ครั้งจะลุกขึ้นมาเพราะการลงทุนคือชีวิตที่ฉันเลือกเองถึงใครว่าเสียไปเท่าไรฉันก็จะเดินต่อไปเพื่อชีวิตที่ดีกว่านี้ นี่คือทางรอดของฉันเอง